ครับ FC วันนี้เรากลับมาสวนคุณแม่ราตรี
แค่นี้แหละ
เห็นว่ามีกิจกรรมหว่านปุ๋ยอุ้ยรถมา
มัน มีแค่นี้เดี๋ยวเขาจะใส่ค่ะเฉย
ใช่ไหมใช่ปุ๋ยไหม
ๆลงไปทางที่จะเลี้ยวเข้าอ่ะ
โอ้สิงห์ใหญ่นะคุณแม่วันนี้นะ
<laughs> สิงใหญ่
ไปดูคุณแม่หว่านปุ๋ยกัน เห็นว่าบำรุง ทุกระยะ เอาอะไรมั่งวันนี้ใบดอกผลเอาหมดเลย
เอาหมดเลย
เอาหมด เอาให้สมบูรณ์ เราต้องสวยก่อน
หลายๆส่วนเขากลัวใบกันเนาะแปลงนี้ไม่กลัวใบเลยนะ
กลัว
เหรอใส่ปุ๋ยหน้าสูงซัดเข้าไปเลย
12 3 3เลย
เอาให้น่วม
<laughs> เอาให้รัดใบอ่อนพึบพับ พึบพับพึบพับ
อย่างนี้ยังแต่งทิ้งกันอีกนะ FC ดูดิ แสดงว่ามันสวยทั้งต้น
ใช่ไม่มีลูกงอเลย
โอ้โหนี่สอยดอกทิ้งเหรอเนี่ย
พอนั่นแหละ
นี่เอาดอกทิ้งมหาศาลเลย
เปิดปากกระสอบให้ด้วย
ดูดอก เอาดอกทิ้งไม่ปรึกษาสวนข้างๆเลย
อย่ากินหนูออกมาอีกแล้ว
เอาเก็บทุกรุ่น
เดี๋ยวใส่หมด
อันนี้
จะจำไว้นะ
คือไข่ห่านแล้วนะ
ว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายนี่ไง
กล้องเราไอ้นะ
ใหญ่แล้วค่ะ
ถ่ายว่าใส่ปุ๋ย
มองข้างบนเหมือนจะไม่ใหญ่
ใส่ต้นละ2 ชาม
ก็จะประมาณ อันนี้คือสอยทิ้ง
โอ้สวยทิ้งยังสวยเลยดูดิ
เนี่ยโลงพอดีนะประมาณนี้นะ
นี่ทิ้งแล้วนะเนี่ย
ไม่ทิ้งแล้วนะ
ทิ้งแล้ว
ไม่ทิ้งจะขนาดไหน
สอยผิดปะเนี่ยเอาลูกเป็ดไว้หรือเอา
เอาลูกเป็ด อันนี้คุณแม่ระยะเนี้ยเราจะใส่ประมาณกี่กิโลอ่ะ
เอาถ้วยมาลูกเดียวอ่ะ
ดูปุ๋ยเราก่อนนี่
ใส่ 2 กิโล
2 กิโล ปุ๋ยเราเนี่ย
สิงใหญ่นะ
เขาว่าละลายเร็วนะจริงป่ะแม่
อะไรเร็วเร็วจริง
เหรอ ถ้ามันเกาะกันก็บีบแตกง่าย
ใช่ร่วนง่าย
ช่วงนี้มันความชื้นไง อ๋อต้นนี้2 กิโลบำรุงทั้งลูก ทั้งดอกนะ
ใบดอก
แล้วก็ใบด้วยเพราะคุณแม่จะเอาใบเพิ่ม
เอาใบ
จัดไปอ่ะ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใบ
คุณแม่หวาน โอ้โห สุดยอด
เชียร์
เชียร์กองเชียร์เชียร์น่าดู อารมณ์เหมือนมันก็จะหว่านชนกันทั้งแปลงนะของแม่
ใช่
เพราะว่าใบมันชนกันหมดแล้วอ่ะ
ต้องให้มันกินฟางเพราะรากมันประสานกันหมดแล้ว
อ๋อ แล้วถ้วยนี้คือ1 กิโลเหรอแม่
1 กิโลพอดี
อ๋อเป็นถ้วยประจำเรา
ใช่
ไม่ต้องชั่งรู้กัน
ใช่ วน2 รอบก็2 กิโลพอดี
สุดยอด อันนี้เป็นสิงห์ใหญ่12-33ก็ต้องเอา2ถ้วยเนาะ
2 ถ้วย
เสียดายมีแต่ลูกสวยๆ
เพราะตอนนี้หว่านก็เอาแค่พอดีน้ำเหวี่ยงของเราไง
อ๋อก็คือหว่านตามน้ำที่มันกระเด็นกระดอนไปที่เราเปิดไป
ใช่ แต่มัน ถ้ามันข้างนอกมากเดี๋ยวน้ำมันจะไม่ละลาย
อ๋อ
ต้นนี้ใส่เลย
ก็มีลูกหมดเลยนะ
ต้นนี้ลูกดอกมีลูก
อันนี้คาต้นอยู่นี่
<laughs>
เดี๋ยวจะไม่รู้ว่ามี
ข้างบนก็เต็มเลยเนาะ
อันนี้ใกล้สุดแล้วข้างบนแหงนไม่ไหว ข้างบนเต็มเลย นี่ก็มีลูกเหมือนกัน
ใบไม่ดีแต่ลูกดี
เราก็เลยจะเอาทั้งลูกทั้งใบทั้งดอกเอาหมด อย่างนี้ก็เอาไว้
เอาไว้หมด <laughs> สามารถอยู่ได้หมด
ลูกนี้เดี๋ยวผูกเชือกแล้วก็เขียนเบอร์ เขียนชื่อคนจองไว้ก่อน
เก็บจองไว้นะ
เดี๋ยวจะขายออนไลน์ละ
แม่มันมีแต่สวยๆนี่เราแต่งออกเงี้ยดูดิ
มันปริมาณมันเยอะไป
ทรงสวยมากเลยต้องแต่งออกอ่ะ เสียดายอ่ะ
เดี๋ยวชุดใหม่จะไว้เยอะกว่านี้
ตอนนี้เกรงใจใบก่อนนะ
ใช่เกรงใจใบมัน เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าต้น300-400ลูกเป็นไง
นี่
ต้นตายหรือเปล่าไม่รู้นะ
ทำให้เด็กเขาดูเขาหน่อย
ใช่
เด็กรุ่นหลัง
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ